สวัสดีครับ ผมชื่อนายพีรวิชญ์ พุทธเกิด อยู่ชก.1/2 วันนี้ขอออกนำเสนอ การเชื่อมแก๊สเบื้องต้น นำเสนออาจารย์มนัส การเชื่อมแก๊สประกอบด้วยแก๊ส2ถังคือออกซิเจน อะเซทิเลีย แก๊สออกซิเจน มีความดัน 2,200 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว เราจะรู้ได้เกจวัดความดันโดยเกจวัดความดันจะมีตัวเลขบอกโดยจะมีน็อตหรือหางปลาไหลต่อ และจะมีตัวกัดไฟกับและเชื่อมต่อกับทอร์ชเชื่อม และเราจะรู้ได้โดยการดูสีถังฝั่งไหนคือออกซิเจน ฝั่งไหนคืออะเซทิเลียโดยสีแดงจะเป็นอะเซทิเลีย สีน้ำเงินจะเป็นออกซิเจน ถ้าไม่มีสีให้เราดูหน้าปัดเกจวัดความดันจะมีตัวเลขบอกเปลวไฟมี3เปลวคือคาร์บูไรซิ่งเปลวลด2ต่อ1ออกซิไดซิ่งเปลวเพิ่ม1ต่อ2นิวตันเปลว เฟลมเปลวกลาง1ต่อ1ขอจบเพียงนำเสนอเท่านี้ครับ